สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกคนนะคะ กลับมาพบกับตั๊กค่ะ กับมุมมองดัชนี แล้ววันนี้ก็เป็นวันศุกร์ที่ 1 มีนาคม 2024 นะคะ เริ่มต้นเดือนกันแล้วนะคะ เรามาดูกันว่ามุมมองดัชนีต้นเดือนเนี่ย และในเดือนนี้เนี่ยจะมีมุมมองไปทางไหนบ้าง และจุดไหนที่น่าสนใจในการเข้าเทรดกันบ้างค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ เริ่มต้นกันที่ตัวของ DE40 นะคะ เริ่มต้นเดือนแบบนี้ขออนุญาตไปดูเดือนที่แล้วหน่อย จากที่เรานะคะได้บอกมุมมองนะคะของเมื่อวานไปว่าลองดูเลยนะว่าเดือนนี้เนี่ยจะปิดแบบไหนนะคะ โอ้โห พบว่าเรานะคะได้จุด demand เพิ่มมาอีกหนึ่งจุด นั่นก็คือตรงนี้นะคะใน time frame month เลยทีเดียว ไปดูต่อใน time frame week ค่ะ week ก็ยังคงปิดเขียวนะคะ อย่างต่อเนื่องเช่นเดียวกัน หน้าเทรด buy ยังคงได้เปรียบนะคะ ไปดูต่อใน time frame day กันบ้าง day เมื่อวานก็ยังปิดเขียวค่ะ จะบอกว่าหน้า buy ยังคงได้เปรียบอยู่มากๆ และ day นะคะได้สร้าง demand เพิ่มเติมไว้อีก1จุดนะคะ จากเมื่อวานนั่นเอง และมี demand จุดที่ 2 ที่รออยู่ด้านล่างนะคะ จะบอกว่าต่อให้น้องลงมาแค่ไหนเนี่ยก็ยังมี demand รอรับอยู่นั่นเอง งั้นเดี๋ยวเรานะคะไปดูจุดเข้าเทรดกันดีกว่าว่าสำหรับวันนี้เนี่ยตัว DE40 เนี่ยเราจะเข้าเทรดตรงไหนกันได้บ้าง ย่อยลงไปใน time frame H4 ค่ะ ใน time frame H4 เนี่ย โอ้ เขานะคะได้สร้างเรียกว่าเป็น demand นะ แต่ว่าเป็น demand ที่ไม่ค่อยแข็งแรงแล้วกันนะคะ เดี๋ยวเราจะย่อยไปดูว่าแถวๆบริเวณแถวๆเนี้ยมี demand ของ time frame เล็กเนี่ยรับอยู่หรือเปล่า แต่ที่เราเห็นแน่ๆเลยคือ demand ของ H4 ตรงนี้ค่ะทุกคน นี่เป็นกรอบสีเขียวเข้มนะ ที่เขานะคะสร้างเป็น demand ให้กับเราเรียบร้อยแล้วนะคะ และอีกหนึ่งจุดของ demand H4 ก็คือด้านล่างนี้เลย ซึ่งก็โดน demand day ดักอยู่เช่นเดียวกัน งั้นเราย้ายพฤติกรรมไปดูใน time frame เล็กกันบ้าง จะบอกว่าแผนวันนี้ง่ายมากเลยทีเดียวนะคะ ของ H1 เนี่ย เทรนเนี่ยไม่ต้องพูดถึงเลยคือเทรนเป็นเทรนขาขึ้นมาตั้งแต่ข้างล่างแล้วเนาะ ณ วันนี้เนี่ยเราจะหาโอกาสในการย่อแล้วก็ buy กันต่อ จุดแรกค่ะที่เราเห็นเนาะ เราจะเลือกที่จุด demand ก่อน demand นะคะของ H1 จะอยู่ตรงนี้นะคะ อยู่ที่ราคาประมาณ 750 สวยเลย 750 นะคะ เป็น demand จุดแรกนะคะที่เราจะเข้าเทรด แต่ยังไม่หมด เขานะคะได้สร้างเป็นแนว throwback ไว้ด้วย 1 อัน เอาแถวนี้แล้วกัน ปึ๊บ เป็นเวิร์กนะคะ ประมาณ 65 นี่ เป็นแนว throwback นะคะ ที่น้องมีโอกาสที่จะย่อแล้วมา test ไปได้ก่อน อีกหนึ่งจุดก็คือจุดด้านล่างนี้ค่ะ เป็น demand อีกหนึ่งอันของ Time Frame H1 นั่นเอง มุมมองสำหรับ DE นะคะ 40 วันนี้มีแบบนี้ จุดที่ 1 ก็คือมา test ตรงที่แนวรับแล้วขึ้นต่อเลย อันที่ 2 ก็คือลงมาหน่อยลงมาใช้โซนนะคะ แล้วก็ขึ้นไป ยังไงหน้า buy ก็ยังคงได้เปรียบ และจุดที่ 3 ค่ะ เขาอาจจะมาแบบนี้ปุ๊บ แล้วก็ย่อลงมา แล้วค่อยปรับตัวขึ้นไปอีกหนึ่งครั้ง อย่างนี้ นี่นะคะอ่ะเดี๋ยวเปลี่ยนสีให้ นี่เลย มี 3 สีนะคะ ให้เลือกกัน ซึ่งตอนนี้ยังไม่มีสัญญาณกลับตัวใดๆทางนั้นนะคะ หรือจะมาอีกแบบหนึ่งก็คือไม่ย่อเลยจ้ะ เบสเบสเบสแล้วก็ขึ้น แล้วเดี๋ยวเราจะย่อแล้วก็เทขึ้นไป ได้ต่อแบบนี้เลยนะคะ เป็นสีอะไรดีตรงนี้ สีม่วงแล้วกันอ่ะ ประมาณนี้นะคะ นี่คือมุมมองของ DE 40 ใน Time Frame H1 นะคะ มองเป็น 4 ภาพนี้เลยนะคะ ยังไงหน้าเทรด buy ยังคงได้เปรียบ แต่ถ้าน้องบอกว่าอ่ะขอลื่นหน่อยละกัน มาแบบเด้งๆย่อๆ ฟึ้งมาถึงตรงนี้ขึ้นปุ๊บ ลงมา test ที่ demand ของ H4 เราก็ยังหาโอกาสในการกลับตัวของ H4 แล้วก็กลับตัวไปได้ต่อ สีอะไรดีล่ะ สีเหลืองได้ไหมอ่ะนะคะ มีหลากหลายมุมมองเลย แต่ทั้งหมดเนี่ยก็เป็นมุมมองของหน้าเทรด buy ทั้งหมดเลยนะคะ วันนี้เรามาหาโอกาสในการย่อ buy กันเถอะนะคะ ไปดูตัวถัดไปค่ะ ก็คือตัวของน้อง US 100นะคะ จะบอกว่า US 100เนี่ยต่อเนื่องจากเมื่อวานเลยนะคะ ที่เราบอกไว้ว่าน้องนะคะ มีโอกาสที่จะติดแถวบริเวณนี้อ่ะนะคะ นี่น้องนะมีโอกาสที่จะมาติดแถวนี้ แล้วก็ลงไปเกิดสัญญาณกลับตัว แล้วก็พุ่งทะลุขึ้นไปนะคะ กลับมาใช้ QM อีกรอบหนึ่ง ซึ่งเป็นไปตามแผนนั้นเลยนะ ณ เมื่อคืนนะคะ น่าจะเป็นเมื่อคืนที่เขานะคะลงมา test แล้วก็คือลงมาใช้ QM อีกรอบหนึ่งนี่นะคะ เขาก็ดันมาจาก QM นี่แหละปึ๊บตรงนี้ขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็น QM buy ทีนี้แล้ววันนี้ล่ะเราเทรดยังไงกันได้บ้างนะคะ ต้องบอกว่าแทบจะไม่ต้องย่อยไปดู time frame พฤติกรรมอื่นเลยนะคะ เราสามารถดูได้ time frame H1 เลย เราก็จะเห็นตรงนี้ค่ะ เป็นโซนนะคะ demand ที่จุดแรกที่เราจะเข้าเทรด buy ของ H1 ปึ๊บ บวกกับตรงนี้ค่ะ มีแนวรับที่สำคัญด้วยอยู่ที่ 18070 ทุกคน นี่นะคะ 18070 เนาะ อันนี้ใน time frame H1 นะคะ ไหนขอย่อยไปดูพฤติกรรมใน time frame M30 หน่อย สวยมาก ใน time frame M30 นะคะ เขาแอบมีโซนย่อยๆอยู่ตรงนี้ ขออนุญาตตีออกไป นะคะ กรอบของ M30 เนี่ยจะเป็นขอบสีเหลืองนะ แล้วก็อีกหนึ่งอันก็จะเป็นแถวนี้นะคะ ก็เป็น demand ของ M30 เช่นเดียวกัน เรานะคะยังสามารถที่จะเล่น buy จนไปได้ถึงด้านล่างนี้เลยนะ หลุดนี่คือ QM นะ หลุดโซน QM เดิมนะคะ เอาใกล้ๆก่อน ใกล้ๆนะคะ จะมีประมาณนี้ ภาพที่1ก็คือย่อแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ สวยมาก อันที่2นะคะ อาจจะมีการย่อและเทสลึกหน่อยขึ้นไป และอันที่3ก็คืออาจจะมีการย่อเด้งลงมาเทสตรงนี้ แล้วค่อยปรับตัวขึ้นไปอีกหนึ่งครั้ง สีน้ำเงินอ่ะ หรือภาพเดียวกันเลยนะคะ กับน้องคนดีนะคะ ก็คือการทำพักตัว ปึ๊บทำเบสแล้วก็ขึ้น แล้วก็ลง แล้วก็ขึ้น อีกหนึ่งรอบ นั่นเอง นะคะ ยังไงหน้าเทรด buy ยังคงได้เปรียบ ยังไม่มีสัญญาณในการกลับตัวใดๆนะคะสำหรับดัชนีนะคะ ทั้ง2ตัวเราก็ยังคงมองหน้า buy ได้เปรียบอยู่นั่นเองนะจ๊ะ และทั้งหมดนี้นะคะ ก็คือมุมมองดัชนีค่ะ ประจำวันศุกร์ที่ 1 มีนาคม 2024 นั่นเองนะคะ พี่ๆนะคะ ก็สามารถตั้ง alert นะคะ แจ้งเตือนตามจุดต่างๆได้เลยนะคะ และสำหรับเดือนนี้นะคะ เราก็มีกิจกรรมเทรดสดนะคะ รวมถึงการเรียนพฤติกรรมทอง ใครเทรดทองมากองกันตรงนี้นะคะ วันที่ 12-14 นะคะ ที่โนโวเทลรังสิตตั้งแต่บ่ายโมงจนไปถึง 5 ทุ่มเลยนะคะ นอกจากเราจะได้ลงมือทำนะคะ เทรดสดไปพร้อมๆกันแล้ว ยังได้เรียนพฤติกรรมทองนะคะ ที่ออกมาจากคอร์สทองเลยเช่นเดียวกันนะคะ ยังไงถ้าพี่ๆสนใจนะคะ ก็สามารถติดต่อแอดมินได้เลยนะคะ และใครที่ยังไม่ได้เข้าอยู่ในห้อง Telegram นะคะ ห้องคอนเฟิร์มสัญญาเทรดของเรา ก็สามารถติดต่อแอดมินได้เช่นเดียวกันค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ตาขอตัวไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีค่ะ
เปิดกราฟทองคำเท่ากับเปิดประตูสู่ความมั่งคั่ง เห็นบรรยากาศข้างหลังนี้ไหมคะ ซึ่งถ้าหากว่าคุณอยากจะอยู่ในบรรยากาศแบบนี้นะคะ สามารถมาพบกันได้วันที่ 12-14 มีนาคมนะคะ เทรดสด 3 วันเต็มๆ พร้อมเรียนเทคนิคเทรดทองนะคะ คุณจะมีอาวุธในการเทรดทอง ติดเครื่องมือเทคนิคในการเทรดทอง ถ้าหากว่าคุณเองวันนี้นะคะ ตัดสินใจสำเร็จเป็นคนที่สำเร็จด้วยเทคนิคเทรดทองนะคะ มาพบกันค่ะ 3 วัน 3 คืนนะคะ ที่โรงแรมโนโวเทลรังสิตค่ะ